และในวันนี้นะฮะเราก็จะลองเอาเจ้า Mi สิบ T Pro เครื่องนี้เนี่ยไปลองถ่ายรูปถ่ายคลิปกันดู หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะฮะ และนี่คือคลิปที่ได้จากโหมด Vlog ของโทรศัพท์เครื่องนี้ครับ อันนี้รถไม่ได้ล้างมานะ <laughs> แมลงเต็มเลยเว้ย กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ YouTube Channel ตาหนวดมีกล้องนะฮะ และในวันนี้นะครับสมาร์ทโฟนในมือของผมนะฮะก็เป็นยี่ห้อ Xiaomi นะครับ รุ่น Mi สิบ T Pro ห้า จี นะฮะ สาเหตุที่เลือกซื้อเจ้าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะฮะเพราะว่าด้วยความละเอียดของกล้องมันเองนะฮะหนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับนี่เลย มีการันตีอยู่หน้ากล่องเลยนะฮะ นี่ หนึ่งร้อยแปด ล้านไม่ธรรมดา และที่ไม่ธรรมดาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ราคาของมันนะฮะ ราคาของมันอยู่ที่ หมื่น กลางๆ และในวันนี้นะฮะเราก็จะลองเอาเจ้า Mi สิบ T Pro เครื่องนี้เนี่ยไปลองถ่ายรูปถ่ายคลิปกันดูนะฮะว่า รูปกับคลิปที่ได้ออกมาจะเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็ด้วยโหมดของกล้องมันเองนะฮะก็มีฟังก์ชันแล้วก็โหมดถ่ายรูปมาให้เยอะพอสมควรนะฮะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะกับงานที่ได้จากเจ้าโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเครื่องนี้นะฮะ Mi สิบ T Pro นะฮะโอเค let's go ไป โอเคทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านเวโรคาเฟ่แล้วนะฮะ ก็อยู่กับน้องเบนซ์นะฮะเจ้าของร้าน สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายด้วยเจ้า Mi สิบ T Pro ตัวนี้นะฮะ แต่ว่าผมจะยังไม่ใช้ฟิลเตอร์ช่วยนะ ผมก็จะเอา โหมดกล้องธรรมดานะ แล้วก็เป็น สิบหกต่อเก้า นะครับ แล้วก็เป็นสีที่ได้จากตัวกล้องมันเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะมา test ใน โดยการถ่ายบรรยากาศร้านแล้วก็ถ่าย ตอนเขาชงกาแฟดูก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเรามาดูสีที่ได้แล้วก็แสงที่ได้แล้วกัน โอเคครับ เดี๋ยวเราลองเปิดในน้ำดู โอเค เปิดสองหัวเลยก็ได้ อันนี้เราแบบเปิดโหมดธรรมดาเลยเป็นแบบกล้องถ่ายรูปนะฮะ ไม่ได้ซูมไม่ได้วายนะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีโหมดวายเหมือนกันนะฮะ แล้วก็โหมดซูม ซูมได้เหมือนกัน วายได้เหมือนกัน แล้วก็ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์อะไรเลย โอเค แล้วนี่ก็คือรูปที่ได้นะคุณผู้ชม แล้วต่อไปเราก็จะใช้โหมดวิดีโอนะ ซึ่งจริงๆแล้วโหมดวิดีโอเนี่ยมันจะมี สี่ เค แปด เค นะ แต่ว่าผมใช้ธรรมดาพอ แล้วก็ผมเปิดระบบกันสั่นของมันนะ โอเค อันนี้เป็นระบบกันสั่นนะ โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะลองถ่ายตัวเม็ดกาแฟโดยใช้โหมดร้อย หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลนะฮะโดยที่มันจะอยู่ในโหมดเพิ่มเติมตรงนี้นะ อยู่ในโหมดเพิ่มเติมแล้วก็จะมีนี่โหมดหนึ่งร้อยแปดล้านอยู่ตรงนี้หนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลตรงนี้เดี๋ยวเราลองถ่ายกันดูนะ ถ่ายเม็ดกาแฟเนี่ยเดี๋ยวเราลองถ่ายเม็ดกาแฟตัวนี้กันดูนะ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่ได้นะ นี่ ร้อยแปดล้านมันจะดูเหมือนธรรมดานะแต่ว่าพอเราขยายปุ๊บเนี่ย มันจะแบบ ยังชัดอยู่เลยนะ เห็นไหม แบบ <laughs> ชัดเกินแบบโอ้ไฟล์มันให้มาแบบเพื่อที่จะเอาไปขยายใหญ่โดยเฉพาะเลยอะ อันนี้ธรรมดาเนี่ยแบบ โอ้ เดี๋ยวนี้น้องเขาจะทำคาปูร้อนใช่ไหม เดี๋ยวเราจะถ่ายคาปูร้อนเดี๋ยวเราจะบันทึกวิดีโอไปแล้วก็ snapshot เป็นรูปไปนะฮะ คลิปที่เราถ่ายเราก็จะเปิดแบบโหมดวิดีโอธรรมดาเลยครับเป็น หนึ่งพันแปดสิบ สามสิบ frame rate นะฮะแล้วก็ไม่มีอะไรเลยแล้วก็เปิดระบบกันสั่นนะครับ อันนี้เราเราจะถ่ายแบบยาวๆไปเลยแล้วกันนะ โอเค go อีกโหมดหนึ่งที่ผมชอบนะก็คือเป็นการถ่ายวิดีโอแบบมันเป็นโหมด vlog ตัวนี้ฮะนี่นี่โหมด vlog ตัวนี้ คือมันจะเป็นเหมือนการทำแบบ คลิปสั้นๆแล้วก็แบบ transition แบบเปลี่ยนแบบเท่ๆเลยนะ เดี๋ยวเราเราลองถ่ายตัวนี้ดู และนี่คือคลิปที่ได้จากโหมด vlog ของโทรศัพท์เครื่องนี้ครับ คุณผู้ชมครับเมื่อกี้คลิปมันอาจจะดูมืดๆนะครับเพราะว่ามันถ่ายย้อนแสงนิดหนึ่งด้วยแล้วก็ด้วยตัวฟิลเตอร์ของคลิปโหมด vlog เนี่ยมันบังคับมาแบบนั้นนะ มันก็จะดูแบบมืดๆนิดหนึ่งถ้าคุณแบบอยากได้โหมดไหนที่มันดูสว่างคุณก็ลองเลือกแล้วก็ลองหาแสงทำเลให้มันเข้ากับโหมดนี้ดูแล้วกันนะเพราะว่าผมว่ามันดูง่ายดีแล้วก็เราสามารถที่จะแบบ คือคือถ้าเราถ่ายซีนไหนพลาดเนี่ยเราสามารถแก้ได้อันนี้อันนี้โหมดนี้สนุกอันนี้ยอมรับนะแล้วมันแบบ auto ให้แบบไม่น่าเกลียดอ่ะโอเคเดี๋ยวเราถ่ายที่คาเฟ่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายมอไซค์กันต่อนะวันนี้ขอขอบคุณน้องเบนซ์มากนะครับที่ เพื่อเฟิร์สสถานที่ฮะก็ขอบคุณกาแฟอร่อยๆด้วยนะฮะและนี่คือรูปและคลิปจาก Mi สิบ ที Pro เราไปดูกันครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่โกดังร้างหัวหินแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะลองถ่ายช่วงแสงเย็นแล้วก็ถ่ายพวกกราฟิกที่อยู่บนกำแพงดูนะฮะ เราจะมาดูสีกันนะครับว่ามันจะ เป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราลองถ่ายกันดู โอเค โอเค ตอนนี้นายแบบของเรามาแล้ว Yamaha เอ็ม ที สิบ นะฮะ อันนี้เลย ก็เดี๋ยวเราจะลองถ่ายด้วยเจ้า Mi สิบ ที Pro ตัวนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองแบบถ่ายแบบย้อนแสงดู อันนี้เราก็ใช้โหมด รูปถ่ายธรรมดาเหมือนเดิมนะฮะ ไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์อะไรช่วยทั้งนั้นนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราลอง ถ่ายคลิปถ่ายอะไรกันด้วยแล้วกันนะ โอเค อันนี้รถไม่ได้ล้างมานะ <laughs> แมลงเต็มเลยเว้ย อันนี้เราจะถ่ายเป็นโหมด vlog นะฮะ ก็คือมันจะเลือกแบบประมาณว่าสี่ช็อต แล้วก็ถ้าไหนเราไม่ชอบเราก็ลบออกได้ สมมติว่าเราจะถ่ายกับตึกหรือว่าอะไรสักอย่าง หรือว่าเป็นกราฟฟิตี้บนกำแพงอะไรสักอย่างเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วผมจะไม่ได้ไปจอดแบบใกล้ๆตัวแบบนะ ถ้าเป็นโหมดปกตินะ เราไม่ซูมนะ เดี๋ยวให้ดูความแตกต่างของตัว background ไอ้ตัวกระโหลก ไอ้ตัวโครงกระดูกกอดกันข้างหลังนะ อืม อันนี้คือการถ่ายแบบธรรมดานะ แต่คราวนี้เดี๋ยวถ้าเราซูม นะ เราอยู่ห่างจากตัวแบบแล้วก็ดึงดึงซูมเข้าไป ปึ๊บ อ่า เหมือนฉากหลังมันจะดึงเข้ามาด้วยนะ นี่ประมาณนี้ อ่า อันนี้ อันนี้คือมันจะเป็นเทคนิคง่ายๆนะฮะสำหรับ คือถ้าเป็นกล้องหรือว่าโทรศัพท์ที่ว่ามันมีเลนส์ซูมอะไรพวกนี้เนี่ย เอ่อ เวลาเราถ่ายผมก็จะใช้เทคนิคด้วยการแบบให้อยู่ห่างจากตัว background เยอะๆ หรือว่าตัวตึกที่เราต้องการถ่ายนะฮะ แล้วก็เราใช้วิธีดันซูมเอานะฮะ แล้วเดี๋ยวไอ้ตัว background ข้างหลังเนี่ยฉากหลังที่เราต้องการเนี่ยมันจะเข้ามาเอง นะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆเนาะ อันนี้เราจะเป็น take สุดท้ายแล้วนะที่เราจะใช้ถ่ายภาพกลางคืนนะ คือเราสามารถถ่ายในช่วงกลางคืนเนี่ยให้ภาพมันสว่างได้โดยไม่ต้องใช้ขาตั้งกล้องอะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะ เฉพาะโหมดถ่ายกลางคืนนี้เท่านั้นนะฮะ ตอนนี้ฟ้ามันยังไม่มืด แต่ว่าอันนี้เรามาถ่ายในอุโมงค์สนามบินหัวหินนะ เราสามารถถ่ายได้แบบให้มันชัดได้เลยอ่ะ แบบไม่ต้องไม่ต้องใช้ขาตั้งกล้องนะ และในตอนนี้นะฮะ Xiaomi นะฮะก็มีโทรศัพท์ออกมาใหม่นะครับ ก็คือมี สิบเอ็ด นะฮะว่ารุ่นใหม่นี่ก็คือราคาจะเริ่มต้นที่ สองหมื่น ต้นๆนะครับ แล้วก็อีกเวอร์ชันหนึ่งก็จะความจุมากขึ้นนะฮะก็จะอยู่ที่ สองหมื่น กลางๆนะครับ แต่ว่าสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนในราคาหมื่นกลางๆ แล้วก็กล้องดีๆนะฮะก็แนะนำรุ่นนี้เลยนะฮะความชัด หนึ่งร้อยแปด ล้านนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้กันให้ด้วยนะฮะแล้วในวันนี้สวัสดีครับผม